สวนทุเรียนทำเลสวยมากนะครับ สูงกว่าถนนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อันนี้ครับไม่ต้องกลัวน้ำจะท่วมนะครับ ถ้าจะท่วมก็ต้องท่วมถนนก่อนนะครับ ระบายน้ำก็ระบายลงถนนนะครับ สบายนะครับ ห้วยยางนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง1 ไร่ 2 งาน 51 ตารางวา นะครับ ไร่ละ 1.8 ล้านนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับทำเลทองทำเลสวยก็ราคาก็สูงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ทุเรียน 4 ปีมีบ้านพักด้วยนะครับ เป็นโรงเรือนหรือว่าเป็นบ้านพักไม่ชัดเจนนะครับ ต้องสอบถามเจ้าของ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมอยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านนะครับ ห่างจากทะเลแหลมแม่พิมพ์แค่ 15 กิโลเมตรนะครับใกล้โรงเรียนห้วยยาง นี่ครับสนใจติดต่อได้นะครับ แปลงเล็กนะครับราคาจะแพงกว่าแปลงใหญ่โดยเฉลี่ยนะครับนี่ครับ แต่ว่า ทำเลสวยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ3อย่างนะครับคุณภาพของ ต้นทุเรียนทำเลและก็เอกสารสิทธิ์นะครับ อย่างที่4คือความชอบนะครับถ้าชอบแล้วเท่าไหร่ก็ไม่แพงนะครับ1 ไร่ 2 งานนะครับใครอยากมีบ้านสวนแปลงนี้ตอบโจทย์ สวัสดีครับผม